ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งทุกท่านทั้งหลายครับ ผมธำรงศักดิ์ครับวันนี้ผมต้องกล้าครับพี่น้องครับกล้าคิดครับพี่น้องวันนี้วันพุธที่ 29 กรกฎาคม 2563 ครับพี่น้องครับขึ้น9ค่ำเดือน 9วันมีหลายเรื่องนะครับที่จะพูดให้พี่น้องฟังนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหมนะครับสองตำแหน่งนี้นะครับวันนี้ออกคำสั่งอย่างเร่งด่วนเลยนะครับคำสั่งที่ 225/2563 ครับ ให้ตรวจสอบและดูข้อกฎหมาย ของคำสั่งที่อัยการสูงสุดนะครับสั่งไม่ฟ้อง คดีอาญานะครับเป็นข่าวดังนะครับเป็นข่าวที่ประชาชนสนใจนะครับโดยแต่งตั้งนายวิชามหาคุณนะครับดูแลเรื่องนี้ ให้รู้เรื่องภายใน 30 วันและให้รายงานผลคืบหน้าทุกๆ10 วันเพราะมันเป็นกระแสมวลชนมากเลยนะครับเรื่องนี้เป็นมาไงครับตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 2555 ครับรวมแล้วเหลืออีกประมาณนิดเดียวจะถึง 8 ปีแล้วครับ นายวรวุฒิอยู่วิทยานะครับหรือ Bossกระทิงแดงขับรถ เฟอร์รารี่นะครับ ขับรถไปรถมานะครับวิ่งไปโดยมีดาบวิเชียรกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับขับวิ่งไปในเรียนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ปรากฏว่าวิ่งไปเฉี่ยวกันตามหลักการหรือวิ่งไปชนกันจนดาบวิเชียร ถูกลากเข้าไปจากจุดที่ชนครับ200 เมตร เรื่องนี้สำคัญครับ อัยการตำรวจก็เห็นครับตำรวจก็จัดการกันเรียบร้อยนะครับนำดาบวิเชียรเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายดาบวิเชียรก็เสียชีวิต พลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับทูตเก่าจางตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการนครบาลก็ติดตามหาผู้ร้ายครับวิ่งจนไปถึงบ้านนะครับไปล้อมบ้านนะครับมีรถอยู่10 คันมีคนขับรถออกมาบอกนะครับบอกว่าผมคนขับรถเองและว่าผู้กำกับสน.ทองหล่อก็นำคนขับรถนั้น เป็นตัวแทนไปขับรถว่าไปขับรถในการชนดาบวิเชียรเรื่องนี้มันสำคัญมากครับสุดท้ายครับตำรวจครับ สั่งฟ้องทำสำนวนนะส่งอัยการว่า4คดีนะครับให้4คดีเลยนะครับ1คดีขับรถเร็วนะครับ ตอนหลังมาตรวจสอบว่าได้ขับรถเฟอร์รารี่เร็ว177กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนหลังก็โยกกันไปโยกกันมาจนปีที่8ว่าเหลือ77 79กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็ว่ากันไป คดีที่2ก็คือคดีขับรถแล้วไม่ลงมาดูผู้เกี่ยวข้องนะครับนะคดีที่3ขับรถชนคนตายนะครับคดีที่4เมาแล้วขับครับพี่น้องครับเป็นคดีอาญาที่ มันยอมความกันไม่ได้ ทั้ง4คดีนี้นะเถียงกันไปเถียงกันมาครับโยกกันไปโยกกันมา8ปีแล้วครับพี่น้องครับ8ปีที่ผ่านมาเกือบจะครบ8ปีแล้วครับสุดท้ายเมื่อวันที่23มิถุนายนรองอัยการจุลสิงห์สูงสุดนะครับรองอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ เซ็น ยกฟ้องทุกคดี พี่น้องเราคิดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะเป็นลูกคนจนหรือเป็นหลานยายมียายมาตาสีตาสาพี่น้องก็เสร็จไหมครับชนกัน3วันจับติดคุกแน่นอนผมว่านะอย่างน้อยก็ต้องติดคุกก่อนหรือไม่ยอมไปยอมมาต้องถ้า โจทก์ มี ทรัพย์สินก็ประกันตัวกันมาแล้วก็สู้กันไปกันมาแต่วันนี้นะครับ หลานชายกระทิงแดงนะครับหรือ Bossอยู่วิทยานะครับ กระทิงแดงเนี่ยคือเฉลียวอยู่วิทยานะครับสงสัยจะเป็นลูกของเฉลิมอยู่วิทยานี่ครับบอสเนี่ยครับตอนนี้หนีไปอยู่อังกฤษแล้วสุดท้ายวันที่23มิถุนายนเนี่ยครับสื่อมวลชน ได้ยินข่าวใหญ่โตมโหฬารเลยครับว่า อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องพลเอกประยุทธ์ก็เลยจัดคดีนี้มาเป็นคดี ที่ความสนใจของประชาชนประจวบกับวันนี้โหนฟองสนานจากมอนจันทร์ก็กำลังบอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นวันนี้พระเขาพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับดวงตกสองชั้นเลยครับ จะต้องให้ทำให้ผ่านพ้นพฤศจิกา13พฤศจิกา2503ได้ถึงดวงจะพ้นไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดอันนั้นพี่น้องก็ดูนะครับวันนี้มีทั้งม็อบมุ้งมิ้งนะครับมีทั้ง จะตั้งคณะรัฐมนตรีนะชุดนี้ดีมทีมนะองคุลิมานโอ้ไม่ใช่ครับกุมารทองก็ออกไปหมดแล้วนะครับอาจารย์สมคิดก็ออกไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่29ของประเทศไทยจะต้องตัดสินใจหลังจากเยียวยาพี่น้องประชาชนหมดไปเกลี้ยงแล้วเงินนะครับแล้วตอนนี้ก็จะต้องมีเงิน400,000จะต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายโครงการคิดไปคิดมาตอนนี้ให้ทางราชการให้ทางหน่วยงานเสนอมาตกประมาณ700,000กว่าบาทซึ่งมีงบแค่400,000แล้วจะต้องมีการ ผ่านงบประมาณปี63อีกนะครับปี63 64ครับ 3.3 ล้านบาทหลายเรื่องครับที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำครับผมภาวนาให้ฟ้าดินจงเป็นพยานม็อบมุ้งมิ้งที่บอกว่าไม่ใช่ม็อบธรรมดาเป็นม็อบนักศึกษาที่อึดอั้นตันใจนะประกาศ3นโยบายก็คือ1พลเอกประยุทธ์ต้องลา ยุบสภานะครับพี่น้องครับแล้วก็ยุบสภานะครับแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับ แล้วก็ให้ความเสมอภาพครับของประชาชนนะครับ นะนักศึกษาก็เรียกร้องนะครับวันนี้ก็จะวันที่30กรกฎาคมก็จะมีม็อบอาชีวะมาตรงข้ามกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ครับวันที่29ขึ้น9ค่ำเดือน9กับผมสำรงศักดิ์ไสยรามวันนี้ครับพี่น้องครับขอพี่น้องทุกท่านทุกคนครับโชคดีร่ำรวยครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ